ไม่เห็นข้อมูลว่าเอ๊ะเขาถูก cancel ไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ว่าเช็คดูแล้วไม่มียอดของตัวนี้โผล่เข้ามาในในระบบเลยตอนนี้นะคะ
ว่าตัวยอดเรียกเก็บเก้าแสนกว่าบาทนั่นเหรอครับ
อืมไม่ใช่ค่ะ ไม่มีไม่มีทั้งยอดหนึ่งล้านแล้วก็ไม่มียอดยอดเก้าแสน เหมือนเหมือนว่าเหมือนเหมือนถ้าเท่าที่ดูเท่าที่ดูจากข้อมูลย้อนหลังนะคะเหมือนกับว่าคุณทำรายการตั้งแต่เดือนแปดใช่ไหมคะล้านกว่าบาท
อืม ใช่
และทีเนี้ยถูกกันวงเงินไว้
อือฮึ
ประมาณนั้นหรือเปล่าคะถูกกันวงเงินไว้รอเรียกเก็บ แต่พอทีนี้คุณอาจจะไปดำเนินการหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ แต่พอถึงณวันเนี้ยวงเงินตัวนั้นหายไปเหมือนทางร้านค้าไม่ได้เรียกเก็บมานะคะเหมือนรายการถูก cancel ออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าวงเงินตอนเนี้ยค่ะ
ร้านค้าไม่ได้ ร้านค้าไม่ได้เรียกเก็บมาคืออะไรไม่เข้าใจครับ
เพราะว่าวงเงินตอนนี้ก็ไม่ได้ เวลาที่คุณซื้อสินค้าแต่ละครั้งนะคะ ไม่ว่าซื้อผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่ทุกครั้งที่คนกดซื้อปุ๊บ
อ่าฮะ
เขาจะกันวงเงินไว้อ่ะแสนหนึ่งคุณทำคุณทำรายการแสนหนึ่งกันวงเงินไว้ก่อนแสนหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ทีเนี้ย ธนาคารก็กันไว้แสนหนึ่งแล้วรอร้านค้านะคะรอร้านค้านั้นๆเนี่ยมาเรียกเก็บเงินอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นหนึ่งวันสองวันสามวัน
อืมอืมอืม
แล้วแต่ว่าร้านค้าเขาจะมาเรียกเก็บวันไหน
ครับ
ซึ่งถ้าเขาไม่เรียกเก็บภายในวันและเวลาที่ธนาคารกำหนด ยอดก็จะถูกยกเลิกออกจากระบบไปเอง
อืมอันแต่อันนี้มันไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ตัดไม่ได้กันวงเงินไว้นี่เพราะว่าผมชำระเงินเข้าไปแต่วงเงินผมอะมันโดนตัดออกไปแล้วไงครับ
แต่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยวงเงินไม่ได้มีถูกกันไว้นะคะ ไม่ได้มีถูกวงเงิน
ใช่ใช่แต่ก่อนหน้านั้นนะครับยอดยอดที่ผมชำระเข้าไปอ่ะผมชำระเกินเข้าไปในบัญชีไงครับ
ตัวนั้นไม่
อ่าพอชำระเกินเข้าไปเสร็จปุ๊บร้านค้าก็ตัดของผมออกไปแล้วไง
ค่ะ
เพราะ
แล้วยอดนั้นคุณทำรายการวันที่เท่าไหร่คะเพราะดิฉันเช็คดูบิลใบแจ้งย้อนหลังไม่มียอดเรียกเก็บร้านนั้นยอดนั้นเลยนะคะ
ใช่แต่ว่ามันมีหลายรายการนะครับยอดแสนกว่ายอดแสนกว่ายอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ยอดสุทธิล้านกว่าเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับยอดแสนกว่าแต่หลายรายการนะครับแต่ว่าเป็นเป็นร้านค้าร้านเดียวกันซึ่งผมมาเจอ fraud ใช่ไหม เจอเจอทุจริตอะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งปฏิเสธรายการไปแล้วก็ต้องเรียก chargeback คืนก็คือ เหมือนร้านค้านี้เขาให้บริการเราไม่ตามที่ตกลงกันนะครับก็คือเหมือนกับเป็นมิจฉาชีพอะครับ ซึ่งปฏิเสธรายการไปก็คือ dispute ไปแล้วก็ทางธนาคารก็รับเรื่องไว้แล้วก็คือ ชื่อคุณชื่อคุณทีอะครับไม่แน่ใจว่าชื่อชื่อจริงชื่ออะไรคุณทีอะเป็นคน
อ่าค่ะ ค่ะทีมทีมฟอร์ดค่ะ
อ่าฮะคุณทีอะเป็นคนติดต่อไปทางวีซ่าเองเพื่อเพื่อจะ chargeback รายการของผมอะครับ
เพราะว่ายอดนั้นไม่โผล่มาที่ call center ซึ่งซึ่งล่าสุดที่เห็นก็คือมีมีตั้งพักรายการออกนะคะคือหนึ่งแสนบาท ตามตามที่ในในเจ้าที่แจ้ง
ใช่วันนั้นวันนั้นก็คือ วันนั้นก็คือผมเข้าไปที่ SCB สำนักงานใหญ่ก็คือคุณคุณวินิตาเนี่ยเป็นคนตั้งพักรายการยอดหนึ่งแสนบาทให้ตามวงเงินแต่ว่าส่วนที่เหลือก็คือเขาบอกว่าเขาจะรีบดำเนินการ
ค่ะ ใช่
chargeback คืนให้เพราะว่าอันนั้นมันเกินวงเงินไปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็เลยผมก็บอกว่าใช่แต่ว่าเวลาเราเจอพวกแก๊งมิจฉาชีพอะไรเงี้ยเวลา
ค่ะ
chargeback เราก็ไม่ใช่
ค่ะ
chargeback ส่วนที่นั่นซึ่งมันไม่เกี่ยวกับตรงวงเงินเพราะว่ามันมันหลายรอบบิลที่เราเอ่อ ลงทุนไปแล้วพอเราเจอทุจริตเราก็ต้อง chargeback เงินลงทุนคืนทั้งหมดไงครับไม่ใช่ว่าแค่รายการเดียวตามวงเงินเพราะว่าสมมุติว่า ผมมีวงเงินแสนนึงก็ตามอ่ะแต่
ค่ะ
พอเรามันครบชำระดิวใช่ไหมครับผมก็ชำระเข้าไปวงเงินผมกลับมาผมก็ชาร์จไปใหม่พอชาร์จไปใหม่ปุ๊บถามว่าพอเราเจอมิจฉาชีพปุ๊บ เราเวลาเราเรียกคืนเราก็ไม่ได้เรียกคืนแค่
ค่ะ
ของรอบบิลนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ควรจะต้องเรียกคืนได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะยังไงฝากเรื่องตรงนี้ให้คุณวินิตาครับช่วยดูแลอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมตรง call center ยังมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันอยู่เลยอะครับเนาะ
เป็นรัชโยธินเลยใช่ไหมคะหรือว่าไปที่ชุมชนคะสำนักงานใหญ่รัชโยธิน
ใช่รัชโยธินครับ
วันที่ห้าเลยเหรอคะเพราะว่าในดูจากข้อมูลที่เขาบันทึกไว้เป็นวันที่ห้า
ไม่ใช่
วันศุกร์
ไม่ใช่วันที่ห้านะครับวันที่ผมเข้าไปรู้สึกจะวันที่ วันที่ยี่สิบกว่าเดือนสิงหาครับ
ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุเลยเหรอคะ
ครับ
ว่า
อ๋อช่วงเกิดเหตุนี้ผมเคลมไปตั้งแต่เดือนจูนแล้วนะครับเดือนมิถุนาแล้วอะครับ
สักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม คือปฏิเสธรายการก็ส่งไปตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วอะครับ
อ๋อโทษทีค่ะสักครู่ค่ะเดือนจูนครู่เดียวนะคะ
จริงๆเอกสารมันก็น่าจะลิงก์ให้ตรงกันอะไรเงี้ยครับไม่ไม่แน่ใจว่า
สักครู่ค่ะ
ทำไมถึง
เดี๋ยวขอดูเคสเดือนจูนนิดนึงนะคะสักครู่นะคะ
ครับผม
ถ้าของเดือนจูนมีแนบเอกสารเข้ามาแต่ว่าเอกสารเป็นของตั้งแต่เดือนเจ็ด
ก็ก็ใช่ไงครับก็คือผมผมก็ถึงบอกไงว่าทำไมส่งปฏิเสธรายการไปตั้งแต่เดือนเดือนหก แล้วจนป่านเนี้ยผมยังไม่ได้เงินคืนเลยครับ
ขอดูข้อมูลนิดนึงนะคะว่าเอกสารที่แนบมาเป็นไงบ้างคะสักครู่นะคะ
ครับผม
ด้วยความฝัน บวกกับหัวใจของเราที่ซื่อตรง ที่ทุกกายใจแน่วแน่มาร้อยปีสู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ ที่เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำ บนหนทางสดใส นี่คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านกว้างไกลที่แสนนานพลังใบไม้รวมตัวที่หัวใจ จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเรา ขอให้มีกันตลอดไป ด้วยความฝัน
ค่ะคุณคะ
ครับผม
ขอโทษค่ะที่ถือสายรอ ถ้าเป็นเคสเสร็จรายการแต่เดือนหกจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะ
ยี่สิบสามเดือนนี้อะครับ
เอกสารใช่ใช่ค่ะ ถ้าดูเอกสารตัวนี้มีแนบแล้วนะคะเขาแนบตั้งแต่เดือนเจ็ด
ก็คือครบถ้วนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นขอโทษทีนะคะ เพราะว่าแจ้งว่าเพิ่งเอาเข้าไปดิฉันก็เลยดึงข้อมูลจากเดือนแปดมา
อ๋อครับ
นะคะ ก็เลยไม่ได้ดูดูย้อนหลังถึงเดือนหกเดือนเจ็ด
แต่แต่รายละเอียดการการ dispute ของตั้งแต่เดือนหกนี่คือเอ่อรอครบกำหนดวันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเดือนเก้าใช่ใช่
เดือน โอโอเคได้ครับผม
ค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ท่านไหนให้ข้อมูลครับเนี่ย
ค่ะ ดิฉันสถาพรค่ะ
คุณสถาพรโอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใจไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ